กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดอนกรอยอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามค่ะ แปรรูปพริกป่นข้าวคั่ว ด้วยโคกกระเดื่องสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกในชุมชนค่ะ ที่บ้านดอนกรอยตำบลขวาวไร่อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ได้มีการจัดตั้งกลุ่มแปรรูปพริกป่นข้าวคั่ว เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน โดยกลุ่มแปรรูปพริกป่นข้าวคั่วบ้านดอนกรอย จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สามสิบ คน หลังว่างเว้นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งจะรวมตัวกันแปรรูปพริกป่นข้าวคั่ว เพื่อนำไปจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้า ในเขตตำบลขวาวไร่และอำเภอนาเชือกโดยขั้นตอนการแปรรูปพริกข้าวคั่ว เริ่มจากนำพริกหรือข้าวคั่วไปคั่วในกระทะขนาดใหญ่บนเตาฟืน ก่อนนำไปใส่เบ้าครก และตำด้วยสากกระเดื่องขนาดใหญ่ให้ละเอียด ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนนำไปบรรจุใส่ถุงมัดเป็นพวง โดยพริกจะขายในราคาพวงละ ยี่สิบ บาท ห้า ถุง ส่วนข้าวคั่วราคา หก ถุง ยี่สิบ บาท ซึ่งรายได้แต่ละเดือนหากจากซื้อวัตถุดิบจะเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาท จะนำไปเก็บออมเข้ากลุ่ม หลังจากสิ้นปีสมาชิกทุกคนจะได้รับเงินปันผลทุกรายอย่างเท่าเทียมกัน สำหรับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดอนกรอย กลุ่มแปรรูปพริกป่นข้าวคั่ว เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่เข้มแข็ง ไม่มีการกีดกันผู้สูงอายุหรือผู้พิการในชุมชน ในการทำกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ การแปรรูปพริกป่นข้าวคั่วร่วมกัน ซึ่งกิจกรรมนี้ส่งเสริมให้ชุมชนเกิดความรักและความสามัคคีกันค่ะ